ดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้มารีวิวงานซ่อมนะครับ ตัวนี้ รถ Volvo 1:16พลาสติกนะครับ เป็นระบบเซอร์โวบุ้งกีเหล็ก การควบคุมเป็นรีโมทจอยสติ๊กควบคุมตามมือช้าเร็วได้ตามมือนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,800 บาท ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาซ่อมเรื่องของฟิสกูนะครับ ตัวเกลียวมันรูด ตัวเกลียวนะครับจะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ ด้านในกระบอกก็จะมีเกลียวอยู่ด้านในตัวนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของกระบอกด้านใน ก็จะมีอาการรูดนะครับทางร้านเราเลยกลึงให้ใหม่ครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ ที่เป็นกันส่วนมากจะเป็นในส่วนของบุ้งกีนะครับกระบอกบุ้งกี ที่จะรูดกันบ่อยๆ ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับ ตัวรถใหม่พร้อมเล่นราคา 3,800 บาทนะครับ สั่งซื้อได้ที่ข้อความนะครับ หรือว่า LINE รีวิวการซ่อมก็มีเพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ